ธรณีทิพย์ ตันสาเกสีสโตยังคาคงคาโสตังปวตันติ มารเสนาปฏิทาตุงอาสังพนโต ปารายิงสุปริมาณานุภาเวนา มารเสนา ทิโสทิสังปรายันติวิทังเสติอาเสสโต บุตรธิดาทุกท่านกล่าวชื่อนามสกุลครับ บุตรธิดาขอกราบการบูชาพระแม่ธรณีที่สถิตอยู่ณเคหสถานศิลาทรายพนมรุ้งที่นี่ ขอพระบารมีพระแม่ธรณีเจ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐมครั้งว่าได้ฤกษ์ดีที่อุดม เป็นมงคลประถมฤกษ์ให้เบิกชัย
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
เตตังอรหาติกุณสังโยตังโพธังเสรสานะมิยมิตัญจะโพธังอิเมหิสาการเรหิอภิโภจเย มิ สมุหคติสมุหคตาสมุหติสัพโพ เอสายติ ขอให้ทุกท่านเชิญญาณพระเมธรณีทุกท่านนะครับ ยาเนตภูตัง นิสมากตานิภุมมัง นิวายานิบันตลิเก ตถาคตัง เทวมนุสสโปชิตัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นามาสา มาสวัตเตโหนตุ
พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว องเทวีแม่ธรณีจงเกษมสาร ทรงสรานยิ่งยศยอดคุณบารมีจิตคุณหนุนส่งให้เจริญกราบขอกราบบูชากราบขอกราบบูชากราบขอกราบบูชาส่งนำพาให้เจริญ
นักการหวัดดีด้วยเถิด ขอพระแม่ธรณีจง ได้รับท้อง ลูกหลานได้รุ่งเรืองรุ่งเรือง พ้นจากพัฒนาการทั้งหลายทั้งปวง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระแม่ประทานพร พ้นจาก
พ่อปุรันทวน เจ้ายาสีวันนา องค์พ่อปุรันทวน แต่ละ
พระแม่ธรณีเจ้าขามาแล้วหรือยังณบัดนี้พระแม่ธรณีได้เข้ามาสู่เคหสถานณเทวบูชาแห่งนี้อำนวยอวยพรให้บุตรตาบุตรีท่านผู้ใดที่มางานวันนี้จงมารับเอา จงมารับเอาทรัพย์สินปัญญาเงินทอง สาธุ สาธุเถิน โบขา พระแม่เจ้าขารื่นเริงอีกสักเพลงนะเจ้าค่ะ รื่นเริงหน่อยเจ้าค่ะ
ให้พญาเสือใด สมแต่ดังหวัง ให้ยานังสองคนตั้งกูเลยบ่ทันมนหมู่มีน้องเป็นสามความหาใดเสือก็เลยจัดอยู่นอนหาคนผู้นี้มันเจ็บช้ำใจหลา
ค่ะ ช่วยฉีดดอกไม้ให้ด้วยค่ะอาจารย์ ช่วยฉีดดอกไม้โปรยให้ด้วยค่ะ
ย ใจหลายมันเจ็บช้ำใจหลาย แดนดินไทยหลวงง่ายจากลาวข้ามมา นครพนมมีน้ำ ปู่มาผ่านบ้านแปลงเมือง เรื่องลือภายนา สมยา เจ้าผู้ลันทวนมวลมาลาดวงมองย่อน้อมแทนคนคุณปู่ ปู่สาบานแปลงเมืองเรื่องลือขจรไกลองค์พ่อผู้รันทวน เจ้ายาศรีวันนา องค์พ่อผู้รันทวน เจ้ายาศรีวันนา พ่อปู่รันทวนล้วนใจตั้งดังมนต์ ไม้ หักยาบ่มาลายตั้งใจไปแห่นแค้นกายองค์ทาน ร่วมสาบานต่อหน้าท่านองค์พญา นาคา ว่าหากบ่ให้ลืมนา ห่วงหักษา ตัวยาเฮาให้รุ่งเรือง เชิญเทพบุญองค์ยาศรีวันนา มนยา ติกา ด้วยคำมั่นสาบานชั่วการละนานหักกันมันเกณฑ์ ลูกหลานทั่วเมืองแกนตั้งแท่นมาลาบูชาองค์ทาน